ภารกิจติดตาม ตามน้ำใส่ข้าวโพด <laughs> โอ้ยน้ำก็เหลือหน่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เปล่าเนาะ กับสายโค้งพูน ไปดูกันว่ามันถึงไหนแล้วน้ำเนี่ย มันจะพอไหมไหลลิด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 อยู่ สายนี้บ่มีน้ำ สายนู้นมี ฮอตนี่แหละครับ ภารกิจติดต่อติดตาม หลังจากที่หยอดแล้วก็มาตามน้ำใส่ข้าวโพดแล้วครับผม น้ำหน่อย ไหลค่อยๆ เหลืองานสุดท้ายแล้วครับ อันนี้เป็นงานสุดท้ายแล้ว ให้สุดท้าย ที่เหลือฟังหนุนใส่หมดมาแล้วครับ